ครับคลิปนี้มาดูหมูนะครับที่ เลี้ยงไว้ที่นานะครับ เป็นคอกที่ อยู่นานะครับ มีทั้งหมด สี่ตัวนะครับอ้าวไก่มาได้ไงครับ เข้าไปอยู่ด้วยกันนะครับ กรงก็ต้องมิดชิดนะครับ เพราะว่าหมาเคยเข้ามากัดนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า ราคานะครับเจ็บปวดเหลือเกินนะครับ โลไม่กี่บาทเองนะครับ ตอนซื้อมาลูกหมูนั้นคือแพงมากนะครับ ก็ดูแล้วคงเป็น ล็อตสุดท้ายที่จะเลี้ยงครับ เพราะว่า คำนวณดูต้นทุนกับค่าใช้จ่ายแล้วไม่ไม่คุ้มค่านะครับ ก็วันนี้ก็เลยถ่ายเล่นๆให้ดูกันนะครับ เผื่อใครอยากจะเลี้ยงเล่นๆดู ไว้ที่ นาที่กระท่อมนะครับ ก็ พอเป็นแนวทางได้นะครับคอกก็ไม่ได้สวยงามอะไรนะครับ แต่ก็สามารถกัน พวกหมาพวก สัตว์ที่จะมาทำร้ายเขาได้นะครับ โอเค สวัสดีครับ